สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel ครับเราจะเกมมากขึ้นไปกับผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Forest
Have you any idea why?
Forest ก็เป็นอีกหนึ่ง Pocket Mini Game นะครับ จากค่าย Siam Board Game นั่นเองก็เป็นสปอนเซอร์กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ โดยที่เกมนี้เนี่ย เราจะ เป็นกึ่งกึ่ง speed game นิดนึง ไม่ speed เดมันเป็นเหมือนการชิงจังหวะมากกว่านะครับ ก็คือเราจะผลัดกันลงการ์ดเนี่ย แล้วก็ถ้าใครลงให้จังหวะ แบบว่ามีไอคอนชนิดหนึ่งครบ เจ็ด ชนิด ครบ เจ็ด อันเนี่ย เราก็จะสามารถได้แต้มได้อะไรประมาณนั้น เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าเกมเป็นยังไงบ้างครับผม อ่ะเรามาดูวิธีเล่นของ Forest ก่อนนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยก็สับการ์ดแล้วก็แจกคนละสามใบนะครับ ทุกคนก็ได้การ์ดคนละสามใบผมขอวางกองไว้นี้แล้วกันนะครับ ถึงตาเราเนี่ยเราก็จะเล่นการ์ดลงมาหนึ่งใบนะครับ แล้วก็จั่วหนึ่งใบนะครับ ตาคนต่อไปก็จะทำตามนี้เช่นเดียวกันก็คือเล่นการ์ดหนึ่งใบแล้วก็จั่วหนึ่งใบวนไปเรื่อยๆนะครับแป๊บนึงกล้องไม่โฟกัสโอเคโฟกัสละนะครับอ่ะคนต่อไปเขาอาจจะลง อันนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็จั่วหนึ่งใบนะครับ หากเป็นการ์ดที่แบบว่าเฮ้ยเห็นต้นไม้เนี่ยก็ให้วางแนวตั้งแต่ให้เห็นแค่แบบเป็นพุ่มไม้เงี้ยให้วางแนวนอนอยู่ด้านบนนะครับ ต่อให้มันไม่มีการ์ดแนวตั้งเราก็จะวางแนวนอนต่อต่อก็ได้นะ ส่วนแนวตั้งก็เช่นเดียวกันก็วางต่อไปไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดว่าเราวางการ์ดเนี่ยแล้วมีไอตัวภูตจิ๋วเนี่ย ครบเจ็ดตัวนะครับ นับนับแค่แบบเดียวนะ ซึ่งภูตจิ๋วจะมีซานตาคลอสมีนางฟ้า มีกบ แล้วก็มีนกฮูกนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีอย่างใดอย่างหนึ่งครบเจ็ดตัว เดี๋ยวผม example ให้ดูดีกว่านะครับ เข้ามาจึง จึง กี่ตัวแล้ววะหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะสมมติเนี่ยถึงตาผมผมวางนี้ปึ้งเนี่ยมีซานตาคลอสเจ็ดตัวพอดีถูกไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยครับผมก็ให้พูดว่าซานตาคลอสนะครับ แล้วผมก็จะเก็บการ์ดทุกใบที่เป็นซานตาคลอสอะมาเป็นของผม อ่านี้ก็จะเป็นแต้มตอนจบเกมหนึ่งแต้มตอนหนึ่งใบก็มาเก็บไว้นะครับ ตาคนต่อไปก็เหมือนเดิมก็เล่นหนึ่งจั่วหนึ่งเล่นหนึ่งจั่วหนึ่งวนไปเรื่อยๆจนกว่าอ่าการ์ดทุกคนหมดนะครับ พอการ์ดหมดปุ๊บเนี่ยก็มาดูว่าใครเนี่ยมีแต้มเยอะที่สุดคนนั้นชนะนั่นเองการ์ดหมดยังไงก็คือให้หมดกองไปเลยพอหมดกองเสร็จปุ๊บก็เล่นให้หมดมืออีกนะครับแล้วก็มาดูแต้มใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะนั่นเองนะครับคือแค่นี้เลยส่วนอ่ามันก็จะมี artwork รูปตัวอื่นเนี่ยไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยจะไม่มีผลอะไรนะครับ อย่าไปเผลอนับมันนะเหมือนเอามาแบบน่ารักน่ารักเฉยๆเป็น artwork นะครับเราจะนับแค่ตัวจิ๋วๆพวกนี้อ่ามีหลายคนน่าจะ ไป สับสนไงนี่ด้วยนะครับ มันจะมีซานตาคลอสใช่ไหมแล้วมันมีคนแคระด้วยเว้ยแล้วแม่งคล้ายๆกันระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่คนแคระอันนี้ไม่ใช่แบบเอ้ยมีซานตาคลอสหลายตัวไม่ใช่ซานตาคลอสมีแค่นี้นะครับ อันนี้เป็นคนแคระเท่านั้นนะครับก็นั่นแหละครับสรุปอีกทีก็คือ มีสามใบเล่นการ์ดหนึ่งใบจั่วหนึ่งใบเล่นการ์ดหนึ่งใบจั่วหนึ่งใบนะครับถ้าเห็นต้นไม้วางแนวตั้งถ้าเป็นใบไม้ธรรมดาวางแนวนอนไว้ข้างบนนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเล่นการ์ดปั๊บแล้วมีภูตจิ๋วตัวหนึ่งหรือมากกว่าแบบหนึ่งอ่ะมีภูตจิ๋วแบบหนึ่งหรือมากกว่าแบบหนึ่งเนี่ยที่มีเจ็ดตัวหรือมากกว่านะครับก็เราจะได้กินการ์ดนั้นไปทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามเล่นให้แบบจังหวะที่มันได้เจ็ดตัวพอดีนะครับหรือถ้ามันยังมีน้อยเราก็อาจจะแบบดู turn order ดีใกล้ถึงเราหรือยังหรือถ้าแบบเล่นแค่สามคนเงี้ยเราก็ลงซานต้าสามแม่งมาเลยนะครับแล้วเลยมีซานต้าสามสองอยู่ในมืออันหนึ่งเวลาเขาเล่นเขาเล่นมันจะได้แบบอาจจะพอดีให้เราได้แต้มก็ได้เนี่ยเกมนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยว มาดูความคิดเห็นส่วนตัวของผมกับเกมนี้ดีกว่า Forest นะครับว่าผมรู้สึกยังไงกับมันบ้างครับผม โอเคครับมาดูความคิดเห็นส่วนตัวของผมดีกว่ากับ Forest นะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกว่าความคิดเห็นความคิดเห็นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผมคนเดียวเท่านั้นจะมีมาจากแอมกับแม่ด้วยบางส่วนนะครับเพราะว่าผมเล่นกับแอมกับแม่ไปนะครับ เกมนี้ไม่ใช่แนวผมบอกเลยไม่ใช่แนวผมเพราะว่ามันเป็นเกมแบบ มันเบามากก็คือตาหนึ่งเราเล่นการ์ดเล่นการ์ดแล้วก็แค่เล่นให้มันจังหวะให้แบบมีไอ้ซันต้ามีนกฮูกหรือมีนางฟ้ามีกบเนี่ยให้ครบเจ็ดให้ได้หรือเกินแล้วเราก็จะได้แต้มอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งมัน บางทีมันแทบไม่อะไรไม่มีอะไรให้ตัดสินใจเลยคือวิธีเล่นที่เป็น best choice ที่สุดก็คือพยายามลงอะไรให้มันแบบ ลงให้มันอย่างละหนึ่งตัวไปอ่ะอย่าอย่ากระโตกกระตากให้เป็นสองตัวหรือถ้าตัวไหนไม่มีเลยก็ลงสามตัวไปก่อนก็ได้ที่วนมาตาเราเนี่ยเราจะได้แบบเป็ดเจ็ดตัวได้อะไรประมาณนั้นคือเหมือนมัน มันมี best option ให้เราเสมอมันทำให้เราแทบไม่ได้อ่า แทบไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลยผมไม่ค่อยชอบเกมอะไรที่มันไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลยอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอถึงจังหวะเราก็เก็บไอ้พวกที่มันเป็นสองตัวหรือถ้ามีการ์ดสามตัวเป็นนกฮูกสามตัวในการ์ดใบเดียวกันอะไรเงี้ยก็เก็บไว้ใช้จังหวะเอาไว้สกอร์แต้มลงมาปึ้งครบเจ็ดแล้วเราก็เอาแต้มไปส่วนใหญ่ก็จะเก็บไว้อย่างนั้นกันนะครับก็ทำให้ สำหรับผมรู้สึกเฉยๆเพราะว่ามันอย่างที่บอกว่ามัน มันไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลยมันเลยไม่ได้รู้สึกว่าเราได้เล่นเกมอะแต่กับคุณแม่แอมนะครับเขาชอบเขากลับชอบเกมนี้มากเพราะว่ามันมันเล่นง่ายมันเข้าใจง่ายมันเพลินๆเขาบอกเหมือนเล่นไพ่เลย <laughs> ก็คือมันแบบอาศัยดวงในการจั่วอะไรเงี้ยครับถ้าใครที่ชอบแบบเกมแบบอารมณ์เล่นไพ่ ป๊อกแปดป๊อกเก้าอะไรประมาณนี้ป่ะอ่าก็ก็น่าจะแบบผู้ผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่หรือว่าเด็กเล็กๆอ่ะเล่นได้แต่ถ้าเป็นเกมเมอร์เนี่ยก็อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับเพราะตัวเกมมันก็ไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นมันก็ใช้เวลาพอประมาณเลยประมาณแบบยี่สิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบนาทีนะครับสำหรับเกมเกมนี้โดยที่เรานั่งแบบจั่วลงจั่วลงจั่วลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยโดยที่แบบแทบไม่มีอะไรคิดเลยอ่ะได้แต้มก็หยิบมานะครับก็ เพราะฉะนั้นครับเกมนี้ครับ Forest นะครับอ่ะส่วน Component อะไรขอไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่ามันดีอยู่แล้วนะครับ Component คือดีมากกล่องอะไรเงี้ยการ์ดก็คุณภาพดีอยู่แล้วนะครับของค่ายนี้ทั้งสี่ตัวเลยนะครับแล้วก็ ราคาพูดถึงราคาคือราคาไม่แพงนะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ถูกมากๆ แล้วก็เรียกว่าคุ้มอะนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณอยากจะซื้อเกมนี้เหมาะใครอะเกมนี้เหมาะกับการซื้อไปเล่นกับเด็ก หรือซื้อกันไปเล่นกับครอบครัว หรือซื้อไปเล่นกับผู้ใหญ่ หรือว่าแบบไปออกทริปและทริปนั้นมีแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้วอยากจะหากิจกรรมเล่นกันอะก็แนะนำนะอ่า Forest นะครับ เพราะฉะนั้นครับ Zemaki Gaming ขอให้เกม Forest เป็นเกมที่ดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็ขอบคุณ Siam Board Game ด้วยที่ส่งมาให้รีวิวครับ บ๊ายบายครับผม